สวัสดีครับพ่อรีครับ
สวัสดีครับสวัสดี
ค่ะสวัสดีค่ะ
นี่ก็มาตามแนวทางพ่อรีเด้อนะครับ เลข ยังก่อนฮานอยวะ
ฮานอยครับ
ฮานอยเด้อนะครับร่วมกับ เจาะเนาะนะครับ ก็มีผลงานให้เห็นสุมือสุเว้นอยู่เมื่อวานผู้ใดตามสามน้อยพ่อรีคงมีโชคกันขับช่องเนาะ อ้าวนะครับผู้ใดโชคมันก็อย่าลืมพ่อรีเด้อ
เบิ่งงานชุดร่วมก่อนครับ
ผลงานของชุดร่วมเนาะครับไว้ใจได้ ชุดร่วมแบบ เก่าเนาะแบบพี่น้องว่าเขาดีเนี่ย เอาก็มีเขานะครับ70 47แล้วก็14เด้อนะครับเขา3จุดของพ่อรีเนาะ
ครับครับ
เอาถือว่าผลงานดีขึ้นเก่านะครับ ถือว่าใช้ได้เนาะวันนี้มาเบิ่งชุดเจาะเขาว่าพ่อรี
ชุดเจาะ
ชุดเจาะนะครับ
ไอ้ ลาวสตาร์นี่ ลาวสตาร์นี่โอ้เป่าสะอาดอยู่
ชุดนี้ หมู่บ้านบ่มาเนาะ
ลาวสตาร์
ครับ
ว่าเป็นการทำที่เขาไม่ลดเนาะ แต่ว่าเขาก็ได้ย้ำ FC อยู่ผู้ทุนหน่อยผู้ทุนบ่หลายนะครับ ให้เล่นชุด เขาเรียกว่าชุดอันยอดนิยม
ยอดนิยมครับ
พิเศษปกติ VIP เด้อนะครับ เต็มเต็มเลยหมู่บ้านเนาะพอลี่เนาะ
ชุดยอดนิยมเด้อ
ชุดพิเศษนะครับพอลี่ให้มาเด่น3เนาะครับจับบ่เขานะครับแต่ว่าในชุด6ตัวมีเนาะพอลี่เนาะ
ครับครับ
พอลี่เลยเฮ็ดให้เบิ่งว่ามันมีตัวใดให้จับไปเขาเนี่ยคือ96แล้วก็13เนาะ
ครับ
อันนี้พอลี่จับบ่เขานะครับ แต่ว่าบัดนี้ปกติเด้อนะครับ พอลี่ให้00เนาะเขาอีหลีเนาะพอลี่เนาะ
ครับ
เขา00เด้อเลยบ่ได้กลับนะครับบ่ได้ปีนว่าซั่นว่าเขาเต็มๆนะครับเอานะครับ บัดนี้มาเบิ่ง VIP พี่น้องนะครับ VIP ให้14เนาะพอลี่เนาะ
ครับครับ
เขาเต็มๆเพื่อนนะครับอ้าวโชคมานกันถึง2น้อยนะครับ เสียดายแต่พิเศษเลยจับบ่ถึกนะ
ครับ
ว่าเป็นหยังนะครับ
การสั่นมัน
ได้3น้อยเลย
FC ได้สามน้อยเลย
โอ้ยรวยขอบช่องเนาะ เอาบ่ได้โชคมันก็อย่าลืมติดต่อพอลี่มาเด้อนะครับให้กำลังใจพอลี่นะครับ ติดต่อได้กับเบอร์โทร0616737278เบอร์โทรมารวยนะครับหรือที่มันใต้คอมเมนต์ก็ได้นะครับเอาแม่ตุ้ยของแม่ตุ้ยตัวใด
เบอร์โทรแม่ตุ้ยก็0650903848เด้อค่ะ
ก็สามารถ แบ่งปันน้ำใจสู้กันได้เนาะพอลี่เนาะ
ค่ะ
มีเขามีรุดเป็นเรื่องปกติน้ำเขาก็ให้กำลังใจกัน น้ำบ่เขาก็ด่าบ่ได้เด้
ยังบ่เข้ากระด้าเนาะ
โอ้คันเพิ่นรีบบ่รับมันสิกลับคืนเด้ผู้ใดอั่นเว้าบ่ดีก็บ่เป็นตาเว้าอยู่ดอก
นะครับตามนี้นะครับ ลาวสตาร์นะครับเอาเป็นตัวอย่าง
ลาวสตาร์มี8
นี่
อ๋อเริ่ม
สามน้อยนี่แม่นี่อ่านกบ
ลาวสตาร์อันนี้ชุดร่วมติลาวสตาร์เฉพาะกิจกาชาด8530จับคู่ให้38 05 80 53 ชุดล่างพิเศษปกติ VIP 1947 จับคู่ 41 79 94 17แค่นี้เด้อค่ะ
ถือว่าผลงานชุดร่วมเนี่ยดีตลอดนะพ่อรีเนาะ
ครับ
เขาเจอสองเจอสามเด้อนะครับ FC ก็อยากได้ตัวนี้แหละ
นักเรียนใหม่นี่เข้าโรงเรียนบ่เบิ่งครูสอนบ่เหรอ
ว่าสิแท่งลงเบิ่งอยู่หันแท่งมันไป
สิบ่ได้ไปเข้าโรงเรียนผู้เฒ่าอันย่ำใหม่บ่
โอ้ยบ่
เรียนผู้สูงอายุเด้อ
เออโรงเรียนผู้สูงอายุ
เขาบ่ทันเอาบ่ทันอายุบ่ทัน
รับไป
เขารับแต่60ขึ้น
60เนาะ แต่นี้เขาก็ต้องมีหลายอย่างที่ต้องปรับแก้ไขเนาะ จังเช่นหนึ่งก็คือ
60
ไปอันยื่นเลี้ยงผู้สูงอายุไว้เด้
อืม
เพื่อรับเงินเดือนเด้
เอ้าแนวมือได้ยื่นอยู่ติ
ยื่นตัวก็ยื่นตัวบ่ยื่นสิได้ตัว
เตรียมตัวไว้
บ่แม่นอันยื่น
ผู้สูงอายุ
การเข้าเรียนนี่แหมบ่แม่นเด้เนาะต้องยื่น
ยื่นผู้สูงอายุนี่แหละหนึ่งนะครับ
เอาครับเบิ่งไอ้ชุด
สูงอายุ
อ่ะ
เจาะของไอ้ลาวสตาร์ครับ
เอาขึ้นจังไรพอดีนะครับ ชุดลาสตาร์เด้อนะครับก็มี352นะครับ เด่นเก้าเนาะจับไป16 29 39 59นะครับ อันนี้คือชุดลาวสตาร์เฉพาะกิจ726นะครับ จับให้52 96 54 27เด่น6เด้อนะครับ กาชาดนะครับ จับ3ตัว065เด่น9นะครับ จับให้06เอ้ย60 95 09 69นะครับ ตามนี้นะครับแคปหน้าจอไว้ครับ จะได้บ่พลาดเนาะชุดลาวสตาร์ครับ วันนี้มาเบิ่งชุดนี่ก็
ชุดไอ้ยอดนิยม
ยอดนิยมเนาะสามน้อยเนาะนะครับ
ครับ
ผู้ใดทุนหน่อยก็แค่สามน้อยเด้อนะครับผู้ใดพอมีทุนก็อย่าลืมทุนก็แล้วแต่เนาะพอลี่เนาะ
ชุดยอดนิยม
เขาจะเข้าใจนะครับว่าหลายตัวเดี๋ยวเราเป็นหลายอย่างเด้มันแยกให้ชัดเจนเนาะพอลี่เนาะ
ครับ
กูมักหน่อยๆมักว่าหลายทุนหน่อยๆเนี่ยเอาสามน้อยนี่พอแล้วนะครับ
เห็นสามน้อยนี่ก็บ่ขาดทุน
ย่าน FC งงว่ามันเรียกอีหยังก็เลยให้สัญลักษณ์ของดาวมาของไอ้
เอาไม่ตุ้ยนะครับวันนี้ไม่ตุ้ยผู้เราเด้อนะครับ
อันนี้พิเศษ123จับคู่9032 2202เด่น2ปกติ344จับคู่9364 9433เด่น3 VIP 902จับคู่99 31 19 92เด่น1แค่นี้เด้อค่ะ
ครับเอาแคปหน้าจอไว้ครับเอานะครับ
ครับ
แต่บ่ได้พลาดโอกาสเนาะพอดีถือโดนไว้เด้อเก็บแขนเนาะครับแต่นักกล้ามก็พยายามแล้วล่ะ
อืม
เนาะกำลังกายอยู่
จักเป็นยังไงดอกตกมาปีนี้มีแต่หม่องตรง
เพิ่นสิอ้วนได้ไหม
เด้อ
มาเบิ่งหุ่นเพิ่น
เออกำลัง
ๆแม่นมันกำลังตรงเลยพี่ดอก
โอ้เขาเจ้าแนวเขาเจ้าอ้วนหมดเนาะอ้วนบักคักพุ่นแล้วอ่ะ
พอดีแล้วกำลังกายดี
เพิ่นสิย่างบ่ไหว
ต้องรักษาสุขภาพจักหน่อย
ผู้น้องสาวเราไหมย่างก็สิบ่ไหว
เอานะครับก็มีผลงานให้เห็นเนาะพอดีเนาะ
ครับ
ก็มีเขาดีมัน
โอ้ยเดี๋ยวเบิ่งเห็นดาวซะได้นี่แล้วครับเอามาร่วมกันอีหลีระดับเก้าดาวพุ่นตัวนี้
ร่วม เอานะครับ
สัญลักษณ์ให้เบิ่งสิดอกครับว่ามัน อันนี้คือพวกฮานอย แล้วอีกอย่างหนึ่งคันเฮ็ดสัญลักษณ์นี่มาเฮาก็บ่ได้เขียนหลายอย่าง
เอานะครับก็เรียกเอานะครับมักตัวใดก็เอาเรียกเอาแต่ที่แน่ๆชุดร่วมเนี่ยผลงานดีนะครับเฮ็ดให้เห็นเสมอเนาะ
ครับ
เขาก็อาจจะไปว่า ไปมักตัวนี้เรียกเอาไปเล่นเอานะครับ บางคนมันก็เอาไปเล่นฮอดเที่ยงคืนก็มี <laughs> ฮอด5 ทุ่มก็มีนะครับ
ว่าเล่น
ผู้เพิ่นมักครับ
พอชุดพอลี่มันจับชุดกำลังชุดกระแสชุด เลขอันรหัสมันมาแล้วเนาะ
ไป ไปเล่นฮอดเที่ยงคืนมันก็มีดอก
แต่ว่าคันเฮามักเล่นมักลงทุนนี่คือ เฮาเล่นยอดนิยมนี่ละ
สามน้อยนี่เนาะ
สามน้อยของไอ้พิเศษนี่ครับ
ปกติ
แต่ว่าผู้ลางคนเพิ่นว่าเพิ่นหาซื้อยากระหว่างลาวสตาร์เฉพาะกิจไอ้กาชาด
พิเศษ VIP กาชาด มันก็บ่ค่อยมีเบิ่งคือกัน
ก็เลยว่าบ่ต้องไปเลือกเอาหม้องนั้นก็ได้เพราะว่าผู้เพิ่นนั่นซื้อแนวหมู่นี้ก็มีก็เลยจำเป็นต้องได้ลงให้ทั้งสองอย่างครับ
ครับเดี๋ยวเพิ่นก็ไปซื้อตื้อน้ำเนาะ
ชี้แจงแล้วเด้อครับ
มาเบิ่งชุดร่วมนะครับเนาะแคปหน้าจอไว้เด้อนะครับเพื่อความชัดเจนนะครับ ของตัวเลขเนาะนะครับ อ่ะวันนี้ชุด เจาะครับวันนี้
ถ้าซื้อสามน้อยนี่ก็ซื้อง่าย
ครับทุนหน่อยสามน้อยพี่น้องก็ต้องไปจมมาหลายตัวเนาะ
สามน้อยนี่ บ่ต้องไปหลายน้อยดอกสามน้อย
อันนี้เฮาเฮ็ดให้เบิ่งเพราะว่ามีผู้เรียน ลาวสตาร์นี่เพิ่นก็มักอยู่ผู้เรียนประจำก็มีนะครับ เฮาก็หลากหลายเนาะ
มันเฮาก็เลยได้เฮ็ดหลากหลาย
มันสิเล่น
คนเฮามักบ่คือกันครับ
ตามนี้เด้อครับเนาะ แคปไว้ครับเพื่อบ่พลาดโอกาสดีๆเด้อนะครับ
ลาวสตาร์
ดาวแดงนี่คือเด่นเด้อนะครับความหมายเพิ่นนะ
บอกเพิ่นนะไอ้ที่จับเองนั่นเป็น4ตัว
ดาวแดงนี่คือเด่น
อยู่ด้านหน้าครับ
หกตัว
เอา6ตัวอยู่ด้านหน้า
ตัวแดงหกตัวเด้อนะครับเป็นตัวจับเด้อนะครับ พี่น้องบ่มักพอลี่จับก็จับเองได้เนาะ
ขึ้นอีกจักหน่อยขึ้น
นะครับอ่ะมาว่าเบิ่งยอดนิยมพอลี่
ลง
ลงเลยครับยอดนิยมมาชมนะครับ พอลี่แล้ว
ยอดนิยมนี่ล่ะเป็นตะเมืองเพราะว่ามันเข้าดี
นะสามอันนี่แหละพี่น้อง ให้ที่เอาสามอันเนี่ย
เข้าดีแล้วก็เป็นอันชุดที่เพิ่นมักนำอะนะ
สามน้อยนี่ก็พอ
แม่นหาซื้อไง
เพิ่นว่าหาชุดหาซื้อง่าย ชุดหาซื้อง่ายแต่เทิงออกดีพร้อม
เอายกเลยพอเลยยกดีๆครับ จับนี่น้ำกระไดพอดีแต่ว่าเห็นอย่างนี้จับตัวนี้น้ำตัวนี้
หนีบ
พอดีก็ยังไงตัวอ่ะ
ขึ้นอีกจักหน่อย
ก็จะมาชมนะครับแคปหน้าจอไว้นะครับจะไม่พลาดโอกาสดีๆสามน้อยพิเศษปกติ
พอ
VIP นะครับสามนี่เขาดี นะครับเลือกเลขน้อยตัวเลขสี่คู่ ส่วนใหญ่เขาบ่ค่อยได้กลับเนาะของพอลี่เห็นบ่
ครับครับ
เขาก็บ่ค่อยได้กลับด้วยนะครับผู้ใดอยากกลับก็กลับหน่อยก็ได้นะครับตัวเพิ่นจับให้ก็ซื้อหนักจักหน่อย
ครับ
เพื่อว่าจะไปลงทุนหลายเนาะพอลี่เนาะ
ครับครับ
เอาโชคๆมันๆนะพอลี่ขอบคุณพอลี่หลายที่แบ่งปันเสมอสุเว้นผู้ใดโชคมันอยากให้กำลังใจพอลี่ก็ติดต่อเด้อนะครับค่าชากาแฟปากกาดินสอทางหมอรวยกับแม่ตุ้ยก็เป็นสะพานบุญให้นะครับโชคๆมันๆกันสวัสดีครับ
ค่ะ